สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show นะคะสำหรับวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายนนะคะ อยู่กับคุณเป้พานุพงษ์และดิฉันโอยดาค่ะ
ครับ อ่ะท่านผู้ชมเสาร์อาทิตย์หาสถานที่ท่องเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวไปกิน
ค่ะ
นะฮะสิบตลาดบกหกตลาดน้ำเอ้าไปดูกันนิดนึงนะครับตลาดบกก็มีตั้งสิบที่ตลาดน้ำมีมาแนะนำอีกหกที่นะครับคือจริงๆเนี่ยเขาเป็นโครงการนะที่จะสืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าโครงการนี้ชื่อว่าสิบตลาดบกหกตลาดน้ำสืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับท่านผู้ชมฮะ ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็ได้เปิดที่แรกเสาร์ที่แล้วนะครับวันที่เก้าเดือนเก้าตลาดน้ำกรุงเก่า วัดท่าการร้องนี่วัดท่าการร้องอยู่ที่อยุธยานะครับแล้วก็ต่อเนื่องกันเลยครับวันที่สิบกันยายนเปิดประสบการณ์ใหม่เที่ยวตลาดน้ำบนน้ำตกเอ้ยตลาดน้ำบนน้ำตก
เป็นยังไง
คือปกติตลาดน้ำนี่ก็จะแบบริมคลองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมริมแม่น้ำอะไรแนวนี้นะครับแต่อันนี้ตลาดน้ำเหมือนกันไหมล่ะแต่ว่าอยู่ที่น้ำตกนะครับแห่งเดียวในประเทศไทยเลยนะครับเรียกว่าตลาดน้ำกลางป่ากวางโจวนะฮะอยู่ที่เพชรบุรีครับแล้วก็ไปแชะภาพสุดเก๋กับเมนูสุดอร่อยบนกระบอกไม้ไผ่นะครับชมน้ำตกอุโมงค์ซุ้มไผ่ติดแอร์โอ้โห
ใช่ค่ะ อืม
ติดแอร์ด้วยนะเออ
<chuckles>
นั่งแพไผ่สปาปลาชิวๆเลยโอ้โหจะมีสปาปลา
สปาปลา
เลิศไหม
เลิศมาก
ตอดเท้าจักรจีไปนะฮะสบายๆนะก็เรียกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะกระทรวงวัฒนธรรมชวนเที่ยวสิบตลาดบกหกตลาดน้ำ
นะ
สืบสานวัฒนธรรมไทยในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี่ท่านใกล้ที่ไหนก็ไปเที่ยวที่นั่นได้เลยยังมีอีกหลายที่ที่เรายกตัวอย่างมาก็คือที่เขาเพิ่งจะเปิดกันล่าสุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเข้าไปค้นหาใน Google ได้เลยนะฮะค้นหาคำว่าสิบตลาดบกหกตลาดน้ำแล้วก็ปักหมุดไปได้เลย
ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นน่าไปมากๆดิฉันเห็นแล้วก็อยากไปทันทีเลยนะคุณเป้
ถูกต้อง ค่อยๆไปเก็บทีละที่เก็บทีละที่นะ
ใช่ค่ะ